สวัสดีครับทุกท่านเลยนะฮะวันนี้อยู่กับผมเช่นเคยอีกแล้วนะครับแอดมินเจ SqzX Shop สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัส RoV เป็น ID ที่ 94 กันแล้วนะครับใกล้จะ 100 ตัวกันเข้าไปทุกทีสำหรับ ID นี้นะฮะผมตั้งราคาปล่อยกันไว้ที่ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ ID นี้เป็นอีก ID หนึ่งเลยที่เรียกได้ว่าราคาเนี่ยจับต้องได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นรหัสที่ราคาค่อนข้างถูกมากๆ อีกตัวนึงเลยนะครับ 3,500 บาทสำหรับ ID ที่ 94 ตัวนี้รีบกันหน่อยนะฮะสำหรับใครที่งบถึงอย่าช้าฮีโร่32 ตัว สกิน 13 นะฮะทั้งหมดนี้เป็นของท่านทันทียังไม่พอนะครับมี rune ตันเวล 90 อีกด้วยนะฮะจะของอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นเลยกันดีกว่านะฮะรหัสนี้เลเวล 30 นะครับเล่นไปแล้วด้วยกันถึง 1,400 กว่าเกมฮีโร่ 32 ตัวและสกิน 13 สกินนะครับไม่มีทีมนะครับ rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับ Platinum V เนื่องจากมีการ re-rank สถิติเกิดขึ้นนะครับในซีซั่น3นะครับใครที่อยู่ระดับ Conqueror นะครับก็จะถูกรีมาเป็นระดับ Platinum นะครับซึ่ง ID นี้ก็ถูกรีเป็น Platinum เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถไปเล่นกันต่อเอาเองได้เพื่อขึ้น Conqueror นะฮะส่วนสกอร์การแข่งขันก็มีการเล่นจัดอันดับ Grand Battle Score ตามนี้เลยส่วนสกอร์ MVP Legendary ดูได้ตามด้านข้างเลยนะฮะ ฮีโร่หลักๆที่ ID นี้เล่นมีนาคอสนะครับกรอบตันเลยมีบัตเตอร์ไฟวิโอเลตมาลอชโอมาลิโปนาตายาทาราเพรตาและครีกนั่นเอง ประวัติการเล่นก็มีแพ้มีชนะทั่วไปนะครับตามรูปแบบของเกม MOBA นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าฮีโร่ใน ID นี้มีตัวอะไรกันบ้าง นะครับในด้านของฮีโร่ใน ID นี้เนี่ยทั้งเกม RoV นะครับขาดแค่ 11 ตัวละครเท่านั้นนะครับขาดแค่ 11 ตัวละครเท่านั้น นอกนั้นมีหมดนะครับไม่ว่าจะคริซี่ซีไฟกิลดอวีล่าการีวิโอเลตยอนชักนาจินน่าบัตเตอร์ไฟโอมามาแกนกามิน่ามาลอชลิโปเซนิตรวมถึงไอริก็มีด้วยนะครับแวนเฮลซิงสกัดเทนลูเมียนาตายาทาราเพลตาดาคอสเตี่ยวเซียนครินแนกมอทอสหงอคงลัมเบอร์คริกและเฟนิกล้วนแต่มีท่านเลือกนะครับเรียกได้ว่าแทบจะครบทุกตัวขาดทั้งเกมแค่ 11 ตัวเท่านั้นถือว่ามีตัวเลือกให้ท่านทุกสายเลยนะครับในด้านของตัวละคร ต่อมาในด้านของสกินนะครับก็ไม่ขี้เหร่ครับในดีนี้ก็มีไว้ท่านทั้งหมดค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ถึง 13 สกินนะครับเอาไปเลือกกันยาวๆนะครับก็เดี๋ยวผมคลิกให้ดูตั้งแต่สกินตัวแรกเลยนะครับเผื่อใครอยากดูเอฟเฟกต์ของมัน ช้าอีกกู สกินตัวแรกคือสกินของ Violet นะครับร่าง Sharpshooter ต่อมาเป็นสกิน A10 แล้วครับหรือร่างอียิปต์ของจินน่านั่นเองสาย mage ต่อมาเป็นสกินของโอมานะครับต่อไปเป็นสกินของมิน่าละ ต่อมาเป็นสกินของมาลอช ต่อมาเป็น skin ของ a s e n k a ซึ่ง skin นี้คุณจะได้กันอยู่แล้วจากการเริ่มเล่น Ranking Season 3 นะครับ ต่อมาเป็น skin ของ Van Helsing ครับ ต่อไปเป็น skin ของเทนร่าง Chef Knight ต่อมาเป็น skin ของทาราร่างทริบาลเชฟนะครับ ซึ่ง skin นี้เนี่ยทางต่างประเทศผมไม่มั่นใจนะครับว่าหายากหรือเปล่า แต่ตอนนี้รหัสนี้ในเซิร์ฟไทยนะฮะได้ซื้อไว้ที่เรียบร้อยแล้วในส่วน skin ทริบาลเชฟตัวนี้ นะฮะ ต่อมาเป็น skin ของเพรต้าครับ ต่อมาเป็น skin ของนาคอสร่าง Demonic ใครที่เล่นนาคอสเป็นตัวหลักนะครับ ตัวละคร skin นี้ไม่พลาดกันอยู่แล้ว ต่อมาเป็น skin ของเตี๋ยวเซียนครับ ต่อมาเป็น skin ของเฟนิกนะครับ และนี่ก็คือ skin ทั้งหมด 13 skin ภายใน ID นี้ครับ เรียกได้ว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ได้น้อยแล้วก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ถือว่ามีพอสมควรนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ rune กันบ้างนะครับ rune ใน ID นี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าใครนะครับชอบเล่นในสองสาย carry สายเจาะเกราะอะไรเนี่ยนะครับ ID นี้จัด rune ไว้ให้เต็มเปี่ยมเลยนะครับ และใครที่ชอบเล่นหงอคงนะครับ ก็มีอัตรา critical ที่เต็มสูบไปเลยนะครับ เพราะว่า rune แถวแดงนะครับ เป็น rune บวก critical 1.6%ทั้งแถวครับ ส่วน rune แถวกลางหรือแถวม่วงนะครับ เป็น rune ที่บวกพลังชีวิตและอัตรา critical 0.5 และ rune ขวามือสุดหรือ rune เขียวนะครับ ก็จะเป็นพลังชีวิตไอ้พลังโจมตีและค่าเจาะเกราะ ซึ่งผลที่ได้ก็คือมีอัตรา critical ถึง 21%นะครับ และมีค่าเจาะเกราะที่สูงกับพลังชีวิตที่เยอะ แต่ด้านของพลังโจมตีนะครับอาจจะไม่ได้สูงมาก ซึ่ง rune ชนิดนี้นะครับเหมาะกับทุกตัวที่ต้องอาศัยค่า critical สูงๆนะครับ อย่างหงอคงเนี่ย ถ้าคุณเล่นหงอคงนะครับกำลังตะครุบสาย mage อยู่นะฮะสักตัว 2 ตัว คุณตบไป 2-3 ทีนี่เรียกได้ว่าน่าจะกลับบ้านเก่าได้เลยทีเดียวเลยนะครับสำหรับ rune ชนิดนี้ตอบโจทย์มากๆนะฮะและในส่วนของ rune อีกช่องหนึ่งคือ rune mage นะครับแต่จริงๆก็ยังไม่ได้จัดสายไว้ให้ครบนะครับแต่ซื้อในส่วนของ rune mage ไว้ทั้งหมดถึง 6 ชิ้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปเก็บต่ออีกหน่อยนะครับ เพื่อให้สาย mage คุณตันก็ได้นะครับ ส่วนหน้า rune ที่ 3 ก็มีไว้เผื่อคุณต้องการใส่ rune ไหนเพิ่ม ถ้านับ rune กันแล้วหน้าแดง 17 ชิ้น หน้าม่วง 10 หน้าเขียว 10 เท่ากับรหัสนี้มี rune 3 ทั้งหมด 37 ชิ้นครับ และ 37 คูณ 2,000 ได้เท่าไหร่นั่นคือจำนวนเหรียญที่คุณต้องเสียไป เพื่อ 37 ชิ้นนี้ โคตรเยอะแล้วก็โคตรตอบโจทย์นะครับ ต่อมาในด้านของคลังของในดีนี้นะฮะ มีชิ้นส่วน skin 12 ชิ้นส่วนฮีโร่ 35 นะครับ หัวใจ 5 หยดน้ำ 1 ดวงดาว 5 EXP คูณ 2 เหรียญคูณ 2 ก็มี แล้วก็มีบัตรเช่าในส่วน skin และฮีโร่ต่างๆ อีกจำนวนหนึ่งนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของ ID นี้นั่นเองนะครับ นะฮะก็สำหรับ ID RoV ตัวที่ 94 ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจและอยากได้ไปครอบครองนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นอีก ID หนึ่งเลยที่ปล่อยจากเพจผมในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ 3,500 บาทกับฮีโร่ขนาดนี้ skin ขนาดนี้ rune ขนาดนี้ไปคิดกันเอาเองนะครับว่าคุ้มค่าไหมนะถ้าคุ้มค่ามาจัดไปได้เลยที่แฟนเพจของเรา SqzX Shop หรือ Facebook ส่วนตัวของผมได้โดยตรงเลยนะครับ ที่จะแนบในล่างคลิปนี้ใน YouTube นะครับ ก็ขอจบการรีวิวรหัส RoV ID ที่ 94 ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ